สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ปุ๋ยจะสิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชิม fresa นะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ สิพาเข้าสวนไปกินสตรอเบอรี่ค่ะ เพียงแต่ว่าปุ๋ยยางเมื่อยนะคะ ปุ๋ยก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะที่ปุ๋ยอันนั่งพักอยู่นะคะ น้ำไหลสบายเลยค่ะ เย็นๆค่ะ มากับหมาค่ะหมาปุ๋ยชื่อว่านาล่ะนะคะ เดี๋ยวสิโยนก้อนหินให้หมาเลย นาล่ะ เบงเห็นไหมคะ หมาก็ไปงมหาแล้วแบบนี้ <laughs> เพิ่นหมาแนมหน้าด้วยความแปลกใจนะคะ เพราะว่าประสาทความสัมผัสย่ำโยนลงน้ำมันสิหาหาได้บ่ <laughs> ยังคุยหาอยู่นั่นล่ะค่ะ ย้อนใหม่ย้อนใหม่ ใช่ปะนี่แหละค่ะ เพื่อนที่ดีที่สุดนะคะ <laughs> อยู่เมืองนอกนะคะบ่มีหยังเฮ็ดก็เล่นนำหมานี่ล่ะค่ะ ไปไหนไปกันค่ะ ถ้าหมามันรู้จักถ่ายวิดีโอให้ได้คือสิดีค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ไปชิมผลไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชิมสตรอเบอรี่ค่ะ Fresa นะคะ Fresa ภาษาสเปนนะคะ เรียกว่าสตรอเบอรี่ค่ะ <laughs> แปลว่าสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะพี่น้องคะอันสะกดก็ F R E นะคะ S A ค่ะ Fresa หมาปุ๋ยมาน้ำหมานะคะย่านหมามันนี้จากย่านเป็นลุยลงสวนนี่แหละเรื่องของเรื่อง พาชิมค่ะ ชิมบ่จักอันหรอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ชิมอันเดียวพอค่ะ เพราะว่า บ่กินหลาย อื้อหือ แซ่บมาก แซ่บมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาซองเบิงค่ะ เพราะว่า อันหน่วยมันก็กำลังเริ่มออกหน่วยค่ะ มีสีแดงแน่นะคะ สีแดงสีเขียวหลากหลายค่ะ พามาชิมผลไม้นะคะ เฟรสซานะคะ สวนในสเปนจ้า ส่วนมากก็พากันปลูกไว้กินเองค่ะ ส่วนมากก็พากันปลูกแถวสองแถวค่ะ ถึงสี่แถวก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าผู้ใดมักหลายค่ะ นี่ค่ะ คือสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นบ่คะ กำลังเริ่มออกหน่วยค่ะ คือแบบว่ากินเก็บกินเรื่อยๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ นี่หน่วยนี่ดอกนะคะ ส่วนมากอะ ซุ่มสัตว์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีด มาลงแมลง เอ้ยบ่ได้ฉีดยาขายยาขายยานะคะ มาลงแมลงมันก็สิหลายค่ะ มันก็สิมาลอยกิน กำลังเริ่มมีหน่วย เห็นบ่ไอ้มองได้ที่เอาเห็นดอกขาวๆนั่นล่ะค่ะ ดอกขาวๆมันก็คือ มันมีหน่วยนะคะ ปุยเห็นแดงๆเห็นบ่ ปุยเห็นหน่วยนี่แดงๆจ้า เห็นบ่คะ โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ